ต้นกล้วย อันนี้มันจะสู้กับมัน
อืม
อันนี้คือช้างอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
อ่ะ
อ๋ออันนี้ใช่ตาแดงไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อแล้วนี่คือใครอ่ะ
มันกำลังนั่งตัวตัวนี้กำลังแข่งแข่งกันนะว่าใครตัวนี้กับตัวนี้ใครจะชนะใครได้รางวัล
เหรอ จริงเหรอแต่ก็พี่ให้ใครชนะ
ฮะ
ก็พี่ให้ใครชนะ
แม่
หืม
คนนี้เป็นแม่นะ
คนนี้เป็นแม่เหรอ
เออ
แม่เป็นช้างเหรอ
เออคนนี้แม่
หืม
คนนี้ที่ที่นั่งนั่งนายช้างอยู่เพราะเพราะว่าคือคือคือช้าง
เป็นคนช้างเหรอ
อืม
หรือคุณเพ่งคือคนไหน
ก็ก็ฉันฉันนั่งช้างช้างอยู่ในฉันถือดาบไง
โหดาบยาวมากเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คือนี่คือเลข
เลขอะไรไว้บอกอะไร
ข้างไหนถึงยี่สาม
นี่มันเลขสี่
ให้ถึงยี่สิบด้วย
อืม
สี่สี่ตัว
อืมแล้วนี่ล่ะ
นี่ก็เลข
ทีนี้ใคร
หนึ่งหนึ่งเพราะว่าสองสาม
อืมแล้วนี่ใครก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้ก็เพื่อเพื่อฉันไง
แล้วนี่ล่ะกำลังทำอะไร
กำลังยิงปืนมาให้แม่
เอาแม่ก็ตายเลยสิแล้วคนนี้ใครเนี่ย
คนนี้ผี
ผี <laughs> แล้วนี่ใคร
พิมพ์มาทิ้งแบบแบบนี้มันมันมาตาจาหลังเนี่ย
<laughs> ตาจะหลับนี่ใครเนี่ย
อันนี้ก็ก็คือแม่ไง
ไม่ไม่มีผมเลย
เอา
ไม่เป็นผู้ชาย
อืมอันนี้ก็เพื่อนสันเพื่อนสันเพื่อนสันแม่
อืม
พิมพ์มากัดแม่แล้ว
เดี๋ยวจะทำยังไงดีนี่อะไรเนี่ย
นี่คือเลขหนึ่งหนึ่งว่าหนึ่งสี่
แล้วนี่ล่ะ
นี่หนึ่งหนึ่งสามสามสี่เพราะว่าสี่ตัว
โอเคสวยมากเลยภาพเนี้ยอืมมีช้างด้วยมีแม่ด้วยมีลุงเพ่งด้วยมีเพื่อนลุงเพ่งเยอะแยะเลยใช่ไหม
เพื่อนซันแค่สองตัวเอง
สองคนใช่ไหม
สองสองสองคน
โอเค
แม่ เพื่อนแม่มีแค่คนเดียว
คือผีนี่เหรอ
ไม่ใช่เพื่อนแม่คือตัวนี้
<laughs> โอเคโอเค <laughs> ตัวนี้
แม่แม่ถือถือดาบอยู่
อืม
แม่กำลังจะสู้กับมัน
จะสู้กับเธอใช่ไหม
นี่คือเลข
อืม